และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึง 6 เรื่องราวของโทชิโร่เนาะ เราขอพูดถึงในกลุ่มเพื่อนสมัยเด็กก่อนก็แล้วกันนะคะ และก่อนจะดูคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะ และเราก็มาเริ่มเรื่องแรกเลยนะคะ คือประวัติโดยย่อนะคะ และชื่อเต็มของเขานะคะ ก็คือชื่อว่ายูริโทชิโร่เนาะ คนทั่วไปเขาก็เรียกว่าท่านยูริ หรือว่าคนของตระกูลยูรินะคะ คุโระก็จะเรียกว่าพี่ฟูจินะคะ ส่วนนางเอกก็จะเรียกว่าคุณโทจิโร่ อายุของเขาก็ 24 ปีนะคะ เกิดวันที่ 14 มกราคม น้ำหนัก 61 นะคะ ส่วนสูงก็สูงอยู่ที่ 175 นะคะ สูงพอๆกับอักกี้เลยนะคะ แต่ไม่วัดจากหูโทชิโร่นะ เรื่องเมื่อชาติที่แล้ว นะคะ โทชิโร่เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในพันธสัญญาของพี่ชายฝาแฝดนางเอกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฆ่าพี่ชายนางเอกด้วยนะคะ เพราะเป็นคำสาปเนาะ พี่ชายแบบว่าก็สั่งให้โทชิโร่ฆ่า เพราะว่าพี่ชายเขาก็ไม่อยากตายด้วยคำสาปนั่นเอง เรื่องต่อไปนะคะ ครอบครัว ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีเพียงแค่พ่อของโทชิโร่นะคะ ที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน และโทชิโร่เนี่ยก็เป็นลูกคนสุดท้อง แถมยังไม่พอนะ ได้รับความยกย่องจากคนในหมู่บ้านด้วย ที่อยากให้โทชิโร่เนี่ยเป็นหัวหน้าหมู่บ้านคนต่อไป แหม มาครบแบบนี้จะไม่ทำให้สาวๆกรี๊ดได้ยังไงล่ะเนาะ เรื่องนายบ่าว และเมื่อตอนสมัยเด็กโทชิโร่ได้ช่วยชิซึกิเมื่อตอนชิซึกิถูกจับ แน่นอนว่ากลุ่มเซนขีที่ชิซึกิอยู่เมื่อก่อนเนี่ย ก็ได้เข้าไปบุกในหมู่บ้านจิ้งจอกนั่นเองนะคะ แล้วชิซึกินี่ก็ถูกจับไป แล้วก็กำลังจะถูกฆ่า โทชิโร่ก็เลยช่วยไว้นั่นเอง เรื่องต่อไปคือเรื่องภูตนะคะ แน่นอนว่าโทชิโร่เขาเป็นจิ้งจอกเก้าหาง แต่เขามีเพียง8หาง อีก1หางถูกผนึกเอาไว้ แน่นอนว่าชาติที่แล้วเขาได้ฆ่าเจ้านายของตัวเอง แล้วโทชิโร่เนี่ยก็ได้ถูกผนึกเอาไว้1หาง และเนื้อเรื่องของโทชิโร่จะเป็นยังไง ก็ไปอ่านได้ในเนื้อเรื่องของโทชิโร่เลยนะ เรื่องสุดท้าย เรื่องอาชีพ อาชีพของโทชิโร่เนี่ยนะคะ ก็คือชนชั้นสูง ก็งงเหมือนกันว่าชนชั้นสูงเขาทำอะไรกันนะคะ แต่ชิซึกิเขาบอกว่าอาชีพของโทชิโร่เนี่ยคือผานเงิน แน่นอนว่าเขาจะอุดหนุนสินค้าของพ่อนางเอกเป็นประจำเลย และใครอยากรู้ความสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปดูได้ในคลิปนี้เลยนะ และสุดท้ายนี้มินจิขอฝากเพจ Facebook ของมินจิด้วยนะคะ มินจิกำลังสร้างเพจขึ้นมาเนาะ แต่มินจิจะลองดูไลฟ์สดเกมดู มินจิลองไลฟ์ใน YouTube แล้วมันผิดกฎนะคะ จะลองไลฟ์ Facebook ดู แต่ก็มีติดๆขัดๆนิดหน่อยเนาะ มินจิก็ขอลองดู test ดูก่อนนะ แล้วมินจิก็จะบอกอีกทีนะว่าจะไลฟ์จริงๆตอนไหน แต่ขอให้ทุกคนไปกดติดตามไว้ก่อนนะ ถ้าใครอยากให้มินจิรีวิวมังงะวายก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ มินจิก็จะมาลองรีวิวดู แต่มินจิจะไม่สปอยนะ เพราะว่ามินจิสปอยทีไรใจมินจิเกเรตลอดเลยนะคะทุกคน และสุดท้ายนี้มินจิก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วย เพื่อนๆใครที่เล่นเกมอายาคาชิ ก็สามารถชวนเขามาดูคลิปมินจิแล้วก็พูดคุยกับมินจิได้เลยนะ
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say.